ปวดคอปวดหัวทุกวันเคยสังเกตการหายใจหรือลมหายใจตัวเองไหม ถ้าเกิดอาการแบบนี้ค่ะ กินยายังไงก็ไม่ช่วย ถ้าหายใจผิด หลายๆ คนไม่รู้ว่าเกิดจากการที่เราหายใจผิดวิธี หรือเรามักจะติดการหายใจทางปาก เวลาที่เราหายใจไม่ออกค่ะ เราจะพยายามหายใจเข้าลึก แล้วเราก็พยายามยก เป็นเหตุทำให้กล้ามเนื้อคอเกร็ง และถ้าเกิดสมมติว่าเราหายใจไม่ได้อีก เราจะอยู่ในท่านี้ ท่าไหล่ห่อคอยื่นไปข้างหน้าทำให้กระดูกคอช่วงหลังเนี่ยถูกอัด เพราะท่านี้ค่ะมันจะช่วยทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องของการหายใจเรื้อรังเนี่ยหายใจได้ดีขึ้น แต่มันจะทำร้ายคอและทำให้กล้ามเนื้อคอทำงานหนักมากค่ะ แล้วถ้าคอยื่นเนี้ยมันทำให้กระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ที่ทำให้ร่างกายยิ่งเกิดความตึงเครียด ออกซิเจนที่เราหายใจเนี่ยค่ะ ไม่พอเพราะเราใช้แค่ปอดช่วงบน เราไม่ได้ใช้ปอดอันใหญ่ที่มันอยู่ข้างล่างเลย มันเลยยิ่งทำให้ออกซิเจนมัน flow ไปสมองไม่เพียงพอทำให้มีอาการตื้อมีอาการมึนหัวหนักขึ้นไปอีก เพียงแค่เปลี่ยนวิธีการหายใจ มันจะช่วยคลายความตึงของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่และลดอาการเวียนหัวได้ทันที